ถ้าเรารู้อดีตเราสามารถคาดคะเนในอนาคตได้ด้วยนะครับพี่ให้ดูรูปนี้ฮะตัวนี้ฮะเป็นตัวอย่างของการทำงบรายรับรายจ่ายนะครับถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าในอนาคตอีกประมาณ10เดือนข้างหน้าเราจะต้องเสียค่าประกันของเรา 10,000 บาททำไมเราไม่เริ่มเก็บออมตั้งแต่วันนี้ล่ะออมเดือนละพันเดือนละพันไปเรื่อยๆเพื่อให้ถึงวันนั้นปุ๊บเรามีเงิน 10,000 บาทแล้วจ่ายเงินก้อนได้เลยค่าธรรมเนียมก็ไม่ต้องเสียสูงขึ้นและเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเดือนนั้นจะไม่มีสภาพคล่อง สวัสดีครับน้องๆ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Classroom นะครับ เป็นห้องเรียนการเงินสำหรับคนทุกคน วันนี้นะฮะพี่แก๊ปได้รับโจทย์อันหนึ่งนะฮะ เป็นโจทย์ที่ใหญ่หลวงมากๆครับ ก็คือหัวข้อนี้เขาบอกว่าพี่แก๊ปมาพูดให้ฟังหน่อยว่าใช้เงินอย่างไรให้อยู่ถึงสิ้นเดือน โอ้โห โจทย์นี้ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่ยังไม่เคยทำงบรายรับรายจ่ายจริงๆต้องฟังเทปนี้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังถึงการบริหารเงินยังไงให้พอดีกับเดือนเดือนหนึ่งของเรานะครับแล้วก็ใครที่คิดว่าเฮ้ยวันนี้อยากจะเริ่มต้นในแง่ของการวางแผนเงินของตัวเองนะครับฟังเทปนี้ให้ดีนะครับเพราะพี่จะอธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะครับว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงพี่บอกงี้ก่อนครับว่าการที่เราจะบริหารเงินให้ได้มันมีเครื่องมือหนึ่งครับที่มันพยากรณ์ชีวิตเราได้ง่ายมากๆตัวเครื่องมือนี้แม่นยิ่งกว่าหวยตรงที่ว่าถ้าเรารู้อดีตเราสามารถคาดคะเนในอนาคตได้ด้วยนะครับพี่ให้ดูรูปนี้ฮะตัวนี้ฮะเป็นตัวอย่างของการทำงบรายรับรายจ่ายนะครับสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่เดือนกุมภาเนี่ยไหมอยู่เดือนกุมภานะครับสีฟ้าๆเนี่ยในอดีตเราพอจะรู้มาว่าเอ้ยเรามีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้างจริงไหมแล้วเราเก็บสะสมรวบรวมไว้ต่อเดือนนะต่อเดือนพอจะรู้ว่าเฮ้ยในเดือนมกราเนี่ยเรามีเดินทางไปต่างประเทศมาเราได้มีเงินใช้ก้อนใหญ่ในขณะเดียวกันมองไปในอนาคตบ้างโอ้เดือนมีนาเดี๋ยวมันจะมีโบนัสเข้ามาว่ะเงินก้อนมีเงินก้อนเข้ามานี่นะนะครับเดือนเมษาจะมีเงินก้อนเข้ามาเป็นเงินปันผลจากหุ้นที่เราลงทุนไว้นะฮะเราก็จะเห็นอนาคตมากขึ้นเห็นไหมในขณะเดียวกันมามองในมุมรายจ่ายบ้างเดือนมีนาเราถึงงวดแล้วนี่หว่าว่าจะต้องจ่ายประกันรถยนต์เดือนพฤษภาเราถึงงวดแล้วนี่นาที่จะต้องทำประกันชีวิตในเดือนมิถุนาในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวต้องมีค่าเทอมของน้องอีกเห็นปะมันแม่นยิ่งกว่าหวยอีกนั่นก็คือการทำงบรายรับรายจ่ายนะครับคำถามคือเฮ้ยพี่แก๊ปทำยังไงนะครับทำยังไงพี่ขออนุญาตทวนนิดนึงก่อนนะครับเผื่อใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็คือว่างบรายรับรายจ่ายมันง่ายมากๆเลยนะครับก็คือเอารายรับตั้งแล้วหักด้วยเงินออมซึ่งเงินออมเนี่ยพี่ได้พูดไปใน EP นึงแล้วลองไปตามดูนะครับว่าถ้าอยากจะออมเงินออมยังไงนะฮะหักด้วยเงินออมนะครับแล้วก็หักด้วยค่าใช้จ่ายและสุดท้ายมีเงินคงเหลืออันนี้คือการทำงบรายรับรายจ่ายเราจะทำเป็นรายเดือนฮะเราจะทำเป็นรายเดือนแล้วก็ประเมินไปด้วยว่าเอ้ยในอีก2เดือน3เดือนข้างหน้าเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายก้อนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับพูดเห็นภาพมากขึ้นโหพี่แก๊ปพูดไปนึกภาพไม่ออกนะฮะเรามาดูภาพกันครับเป็นอย่างนี้สมมุติว่าพี่เงินเดือน 30,000 สีเขียวขึ้นเลยเห็นไหมเงินเดือน 30,000 ใส่เข้าไป 30,000 พี่บอกว่าพี่จะหักเงินเก็บออมไว้เดือนละ 3,000 เห็นไหมหลักการเป๊ะแน่นอน 10% ของรายได้โอเคปะ 10% ของรายได้คือ 3,000 บาทนะครับในการพี่ทำงานประจำถูกต้องไหมแปลว่าพี่จะมีภาษีและประกันสังคมรวมๆกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท โดยปกติแล้วประกันสังคมก็ประมาณ 750 เนอะใครทำงานประจำจะต้องรู้ดี แต่ถ้าใครไม่รู้ทำไมแปลว่าเราไม่เคยวางแผนการเงินฮะเราไม่เคยดูแม้แต่สลิปเงินเดือนของเราด้วยซ้ำว่ากูโดนหักอะไรไปบ้างเนี่ยหรอปะทีนี้แล้วอันนี้ก็จะหักไปแล้วหักภาษีหักงานสังคมนะครับซึ่งเป็นรายจ่ายที่มันต้องจ่ายประจำพี่แชร์อย่างนี้ว่าโดยปกติแล้วใครทำงานประจำเนาะจะมีอยู่ค่าใช้จ่ายอยู่3ตัวให้โดนหักนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทด้วยตัวแรกคือภาษี 2 คือประกันสังคม 3 คือ Provident Fund นะครับหรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ3ก้อนนี้มันจะหักตั้งแต่ต้นเดือนที่เราได้เงินเดือนมาแปลว่าเงินเดือน 30,000 จริงๆแล้วเราได้ถึง 30,000 เนาะบางครั้งเราอาจจะเฮ้ยทำไมเงินเดือนเรา 30,000 บริษัทก็บอกเรามาว่า 30,000 แต่ทำไมเงินเข้าบัญชีเราไม่ครบนะเพราะว่ามันหักไป3รายการนี้นะครับซึ่งในแต่ละบริษัทจะมีไม่เหมือนกันเนาะอ่ะมาดูต่อสมมุติว่าพี่เองมีค่าเช่าบ้านด้วยก็คือพี่มีค่าเช่าบ้านเดือนละประมาณ 3,500 มีค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตรวมๆกันแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะฮะมีหนี้บัตรเครดิตที่พี่ผ่อนอยู่สมมติที่ผ่อนมือถืออยู่นะครับเดือนละ 1,800 แล้วก็มีประกันชีวิตซึ่งพี่จ่ายเป็นรายปีไม่ได้จ่ายเป็นรายเดือนไปโผล่อยู่ประมาณเดือนนู่นเดือนพฤษภาคมนะครับ 15,000 ทีนี้ต้องบอกว่าในก้อนของสีแดงอ่อนเนี่ยมันเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายมันเรียกว่าค่าใช้จ่ายคงที่ฮะค่าใช้จ่ายคงที่คืออะไรค่าใช้จ่ายคงที่ก็คือค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็สม่ำเสมอทุกๆเดือนนะครับอย่างเช่นผ่อนบัตรเครดิตผ่อนมือถือผ่อนรถผ่อนบ้านพวกนี้คือค่าใช้จ่ายที่มัน fix อยู่แล้วแล้วมันคงที่แน่นอนนะครับจริงๆค่าน้ำค่าไฟเราสามารถประเมินได้ถึงแม้ว่าจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่มันยังอยู่ใน range ที่มันเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ได้อยู่เนาะส่วนค่าใช้จ่ายแปรผันก็คืออะไรค่าใช้จ่ายผันก็คือถ้าเราใช้มันก็จะมีค่านี้เกิดขึ้นแต่เราเลือกที่จะไม่ใช้ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นค่าเดินทางฮะเดือนนี้เราอาจจะเดินทางน้อยเดือนหน้าเราจะเดินทางเยอะขึ้นตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรค่าอาหารเนี่ยจริงๆส่วนตัวพี่นะพี่เป็นคนที่ fix มากๆแปลว่าพี่ก็จะกันไปเลยเป็นค่าใช้จ่ายคงที่โอเคป่ะเป็นค่าอาหารเดือนละ 6,000 แต่ค่าใช้จ่ายค่าอาหารที่มันแบบค่าอาหารแบบมื้อพิเศษมื้อดินเนอร์นู่นนี่นั่นไอ้ส่วนนั้นน่ะพี่จะเป็นค่าใช้จ่ายผันแปรโอเคป่ะขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะแต่พี่ด้วยความที่พี่อยากจะ fix มากๆพี่ก็ fix ไปเลยว่าเดือนหนึ่งพี่จ่ายกี่บาทบ้างนะครับแต่อย่างในเคสนี้ก็คือเขามองค่าอาหารเป็นค่าใช้จ่ายผันแปรนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายทั่วไปนะครับที่เราประเมินแล้วแหละว่าในเดือนนึงเนี่ยเราจะมีการช้อปปิ้งเข้าเซเว่นซื้อของนู่นนี่นั่นกี่รายการเต็มไปหมดนะฮะก็อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรนะฮะดังนั้นจะเห็นว่าในงบรายรับรายจ่ายของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด4ส่วนเห็นไหมรายรับก็คือเงินเดือนของเราได้เท่าไหร่บ้างนะครับหักด้วยเงินออมนะฮะหักด้วยค่าใช้จ่ายคงที่หักด้วยค่าใช้จ่ายผันแปรแล้วสุดท้ายแหละคือสีฟ้าที่เราเห็นก็คือเงินคงเหลือนะครับซึ่งจะเห็นว่าเห็นไหมพอเราทำงบรายรับรายจ่ายปุ๊บเนี่ยถามว่าทำวันนี้เราประเมินไปข้างหน้าได้อีก6เดือนเลยเห็นปะซึ่งบางคนอาจจะทำเป็นปลายปีก็ได้นะครับแต่ว่าในที่นี้คือทำให้ดูประมาณ 4-5 เดือนนะครับจะเห็นว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเรามีเงินคงเหลือเป็นบวกก็คือเดือนละ 6,000 6,000 6,000 จนกระทั่งไปถึงเดือนพฤษภาคมหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาติดลบว่ะก็คือลบอยู่ 9,000 เห็นไหมแปลว่าเราจะสามารถที่จะเก็บเงินไอ้ 6,000 เนี้ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อ งั้นฉันจะต้องเก็บเงินมากขึ้นในเดือนมกราถึงเดือนเมษาเพื่อจะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยไปโปะจ่ายค่าประกันชีวิตที่มันงอกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้สภาพคล่องของเราติดลบก็คือลบอยู่ 9,000 ในเดือนพฤษภาคมแปลว่าในอนาคตเราก็จะไม่มีปัญหากับเงินก้อนนี้เพราะเรารู้ล่วงหน้าแล้วนะครับอันนี้คือข้อดีของการทำงบรายรับรายจ่ายเนาะทีนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่แก๊ปนึกไม่ออกอะว่ามันมีรายการอะไรบ้างแล้วจะต้องทำอะไรบ้างแน่นอนครับพี่มีตัวช่วยให้น้องๆนะครับ Money Class เองเนี่ยก็คือพี่ได้เตรียมไว้ให้ด้วยก็คือว่าเป็น Excel นะครับเผื่อใครอยากที่จะเริ่มต้นวางแผนของตัวเองก็คือ Download Excel ได้เลยนะครับเข้าไปที่ www.moneyclass.co นะครับ slash พิมพ์คำว่า Excel นะครับมันจะขึ้นเหมือนกับในรูปนี้เลยนะครับเป็น Excel ขีด sheet ขีด tutorial นะครับจะเห็นเหมือนในรูปนี้นะครับให้กดปุ่มคำว่าดาวน์โหลดนะครับปุ่มคำว่าดาวน์โหลดลองไปดาวน์โหลดดูนะครับใครดาวน์โหลด Excel แล้วนะครับมาทำไปพร้อมพี่เลยนะครับทำไปพร้อมพี่เลยอ่ะพี่เบิ้ลฮะ พี่เบิ้ลฮะพี่เบิ้ลเป็นน้องพี่ในทีมงานนะพี่เบิ้ลฮะเงินเดือนเดือนเท่าไหร่ครับ
20,000ครับ
อ่ะ20,000พี่เบิ้ลเงินเดือน20,000พี่เบิ้ลเงิน20,000นะครับทีนี้จะเห็นว่าเผื่อใครยังนึกไม่ออกเนอะว่าจะต้องมีรายได้อะไรบ้างอ่ะพี่แก๊ปนึกไม่ออกนะครับในที่นี้เนี่ยพี่ก็ใส่ไปให้เห็นไหมมันมีเงินเดือนค่าจ้างค่าคอมมิชชั่นอันเนี้ยลองรวมๆดูเนอะว่า1เดือนเนี่ยเรามีรายได้เท่าไหร่นะครับนอกเหนือจากนี้เผื่อใครไม่ได้มีแค่รายได้จากงานประจำนะครับอาจจะมีรายได้จากทรัพย์สินเช่นเราปล่อยห้องเช่าให้เช่านะครับอย่างพี่เนี่ยพี่มีคอนโดอยู่2ห้องพี่ปล่อยให้เช่าอยู่พี่ก็เอามาใส่ก้อนนี้พี่เก็บค่าเช่าได้เดือนละ 20,000พี่ก็มาใส่ไว้ช่องนี้เดือนละ 20,000 นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารายได้จากทรัพย์สินเช่นเรามีเงินฝากออมทรัพย์ไว้หรือว่ามีเงินในเงินของกองทุนไว้นะครับมันก็จะมีรายได้จากก้อนนี้เข้ามา พี่เบิ้ลมีเงินฝากธนาคารไหม
ฝากครับเดือนละ2,000ครับ
เดือนละ 2,000 บาทโอเคเดือน 2,000 คิดซะว่าสมมติปันผลเนี่ยมันน่าจะเข้ามาช่วงประมาณปีละครั้งถูกต้องไหมสมมติปีละครั้งพี่อาจจะไปใส่ไว้ในช่องของสมมติมันออกเดือนมีนาสมมติออกเดือนมีนาพี่อาจจะใส่ไว้20 บาทนะฝาก 2,000 ได้20 บาทนี่ก็บุญแล้วนะครับ ที่ต่อมาบ้างโบนัสปกติโบนัสเราออกเดือนไหนบ้างอย่างที่บริษัทพี่เนี่ยก็จะออกทุกๆเดือนที่เดือนไหนวะ <laughs> เมษากับเดือน ตุลาพฤศจิกาใช่ไหม โอเคตุลาพฤศจิกาพี่ก็จะใส่ลงหน้าไปสมมติโบนัสออกมา1เท่านะครับสมมติ1เท่าพี่ก็ใส่ไว้เดือน1เท่าก็คือ 20,000 บาทในเดือนเมษาเนาะเดือนเมษาปึ๊บอีกทีหนึ่งก็คือเดือนตุลาคมนะครับก็คืออีกก้อนหนึ่งก็คือ 20,000 บาทอ่ะก็ใส่ไป อ่ะแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับอย่างบางคนเขาบอกว่าเอ้ยผมไม่ได้มีแค่รายได้จากทรัพย์สินแค่ค่าเช่าปันผลค่าดอกเบี้ยเนาะอาจจะมีรายได้จากการที่เขาขายเสื้อผ้าออนไลน์พี่เบิ้ลมีขายของออนไลน์ไหม มีไหมมีงานเสริมไหมมีแต่ไม่บอก <laughs> โอเคอ่ะสมมติไม่มีสมมติไม่มีอ่ะสมมติไม่มีก็ช่องนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติบางคนมีนะครับเช่นแบบเอ้ยมีรับงานเสริมซึ่งโดยปกติไปรับงานเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะสมมติไปเป็นเหมือนกับเป็นพาร์ทไทม์ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะก็จะรู้อยู่แล้วว่าอ่ะสมมติวันเสาร์อาทิตย์1วันได้ 1,000 บาท2วันก็คือ 2,000 ใช่ป่ะเดือนหนึ่งมีทั้งหมด4สัปดาห์ก็ประเมินไป 2,000 คูณ 4 ก็เป็น 8,000 แปลว่าช่องนี้ก็ใส่ไป 8,000 ก็ได้ถ้าเกิดเรารับงานพาร์ทไทม์เนาะอันนี้คือจะเห็นว่านี่คือช่องรายได้นะครับต่อไปเป็นช่องของเงินออมในโซนสีเขียวเห็นไหมเหมือนที่พี่บอกเลยว่ารายได้หักเงินออมก่อนแล้วค่อยหักค่าใช้จ่ายนะครับเรามาดูเงินออมบ้างเงินออมในที่นี้เนี่ยพี่จะแบ่งเป็นทั้งหมด3ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเงินออมระยะสั้นส่วน2ก็คือเงินออมระยะกลางแล้วก็ส่วน3ก็คือเงินออมระยะยาวจะเห็นว่าทำไมต้องมี3ส่วนครับพี่ก็ใส่ไว้ให้เลยว่าระยะสั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราประเมินกันว่าจะต้องใช้เงินก้อนนี้ภายในประมาณ 1-3 ปีข้างหน้าเห็นปะก็จะมีอะไรบ้างเงินสำรองฉุกเฉินค่าใช้จ่ายเพื่อการซื้อของค่าใช้จ่ายเพื่อการลงทุนเพื่อเก็งกำไรนะครับยกตัวอย่างนี้เช่นครับสมมุติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องจ่ายประกันใช่ป่ะแต่ประกันสมมติปีละ 10,000 บาทเป็นประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพของเราเองทีนี้มันก็มีอยู่2รูปแบบครับแบบแรกก็คือถึงวันแล้วเราค่อยจ่ายเงิน 10,000 บาทเข้าไปซึ่งถ้าเกิดสมมติบางคนบอกว่าเฮ้ยผมเงินไม่พอทำให้สภาพคล่องของเขาเนี่ยไม่ไหว 10,000 บาทในเดือนนั้นเขาอาจจะขอผ่อนจ่ายเป็นทั้งหมด10 เดือนเดือนละ 1,000 บาทก็ได้แต่แน่นอนครับมันก็จะมีหักค่าธรรมเนียมที่มันสูงขึ้นในทางกลับกันพี่เชียร์แบบ2ครับถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าในอนาคตอีกประมาณ10 เดือนข้างหน้าเราจะต้องเสียค่าประกันของเรา 10,000 บาททำไมเราไม่เริ่มเก็บออมตั้งแต่วันนี้ล่ะออมเดือนละพันเดือนละพันไปเรื่อยๆเพื่อให้ถึงวันนั้นปุ๊บเรามีเงิน 10,000 บาทแล้วจ่ายเงินก้อนได้เลยค่าธรรมเนียมก็ไม่ต้องเสียสูงขึ้นและเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเดือนนั้นจะไม่มีสภาพคล่องนึกออกไหมอันนี้แหละคือที่มาของการเก็บเงินเพื่อเป้าหมายระยะสั้นเนาะมีเงินสำรองฉุกเฉินเงินออมเพื่อเอาไปใช้ทำอะไรบางอย่างภายใน 1-3 ปีข้างหน้าหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากที่จะซื้อ iPad หรือโน้ตบุ๊กใหม่งั้นเราวางแผนไว้แล้วว่าเฮ้ยเราอยากที่จะซื้อ iPad หรือโน้ตบุ๊กภายในประมาณกลางปีหน้าพอรู้ว่า iPhone จะออกตัวใหม่เราก็วางแผนเลยสมมติ iPhone ประมาณเครื่องละ 30,000 งั้นก็หารไปเลยว่าเอ้ยเราจะเก็บเดือนเท่าไหร่ดีเพื่อให้ได้ iPhone เครื่องนั้นอันเนี้ยอยู่ในช่องนี้ฮะเงินออมเพื่อเป้าหมายใน 1-3 ปีข้างหน้าอ่ะมาดูต่อไปเป้าหมายระยะกลางเนี่ยเรามักจะใช้เงินก้อนนี้ภายใน 3-10 ปีนะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีบ้านอีก10 ปีข้างหน้างั้นเก็บเงินตั้งแต่วันนี้เลยฉันบอกว่าฉันอยากที่จะมีรถในอีก5 ปีข้างหน้าแปลว่าเราก็ต้องเริ่มเตรียมตัวเงินตั้งแต่วันนี้เนาะหรือบางคนบอกว่าฉันอยากที่จะซื้อ SSF เนี่ยเราจะถอนเงินก้อนนี้ได้เนี่ยประมาณ10 ปีครับ10 ปีปฏิทินแล้วก็ SSF เนี่ยใครยังไม่รู้เนาะก็คือว่า SSF สามารถที่จะหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับอีกอันนึงก็คือเป้าหมายของการออมเงินระยะยาวอันนี้คือเราจะใช้เงินแบบ10 ปีขึ้นไปพูดง่ายๆคือฝากลืมนะฮะฝากลืมฝากไปเพื่ออย่างน้อยๆวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าวันที่เราอายุ50อายุ60เราสามารถที่จะมีเงินดูแลตัวเองได้ เรามีเงินที่จะได้ใช้ชีวิตแบบที่เราไม่กังวลเรื่องเงินแล้วนะครับหรืออย่างที่หลายๆคนเรียกว่า financial freedom นะครับเราเก็บเงินก้อนนี้เพื่อที่จะมีความหวังเป็นแบบนั้นบางคนบอกว่าผมตั้งเป้าว่าผมอยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงินประมาณอายุ 45 ก็ได้นะครับก็จะเป็นการเก็บเงินในก้อนนี้แหละนะครับถามว่าก้อนนี้มีอะไรบ้างก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินออมเพื่อการเกษียณเงินออมเพื่อการศึกษาบุตรซื้อประกันแบบตลอดชีพสะสมทรัพย์อันนี้คือเราออมยาวๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็ซื้อ RMF เห็นไหมพอเป็น RMF ปุ๊บจะมาอยู่ในก้อนนี้ครับก็คือการวางแผนเพื่อเกษียณในอนาคตดังนั้นจะเห็นว่าเราเป็นการหักเงินนะฮะการออมเงินเป็นค่าใช้จ่ายนะเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการออมนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี้ยรวมๆกันแล้วเขาบอกว่าควรเก็บให้ได้อย่างน้อยประมาณ 10% ขึ้นไปนะครับ 10% ขึ้นไปแต่อย่างที่บอกครับว่าบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักเกินไปมันไม่ดีต่อใจก็ยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้นะครับเราอาจจะเลือกเก็บในบางตัวก่อนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราสามารถเก็บไหวหรือเก็บได้นะครับพี่แนะนำอย่างนี้ใครที่ยังเริ่มต้นเก็บเงินเลยนะครับแล้วยังแบบไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะครับอาจจะเริ่มต้นจากการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินก่อนนะครับก็คือเก็บเงินบ่อสำหรับในแค่ 1-3 ปีข้างหน้าให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วว่าฉันมีเงินก้อนตั้งเป้าว่าสัก 100,000 บาทให้ได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นแหละพอเราเก็บ 100,000 บาทได้แล้วเราค่อยทยอยมาเก็บเงินในการลงทุนมากขึ้นเช่นอาจจะเริ่มซื้อ SSF นะครับหรือว่าอาจจะไปลงทุนในกองทุนรวมที่เราอยากที่จะซื้อเองนะครับก็ค่อยๆทยอยเป็นแบบนั้นต่อไปแต่บ่อแรกหรือด่านแรกให้เริ่มจากเงินสำรองก่อนเนาะต่อไปมาดูบ้างว่าพี่เบิ้ลฮะตอนนี้พี่เบิ้ลเก็บเงินเดือนเท่าไหร่ฮะ เดือนละ 2,000 เก็บเงินเป็นค่าอะไรบ้าง
ฝากธนาคารครับฝากธนาคาร
ฝากธนาคารเดือนละ 2,000 บาทถูกไหมแล้วได้ข่าวว่าเบิ้ลมีฝากให้แม่ซื้อหุ้นด้วย
เดือนละ 2,000 บาท ใช่ครับ
ซื้อหุ้นเดือนละกี่บาท
เดือนละ5,000ครับ
สมมติเดือนละ 5,000 อย่างเงี้ยพี่เบิ้ลก็จะมีเงินเก็บเพื่อออมเห็นไหมเงินเก็บเพื่อออมและเก็งกำไรเนี่ย 5,000 บาทเนาะ 5,000 บาทแล้วก็ มีเงินเก็บไว้ในธนาคารปกติอีก 2,000 ถูกไหม2,000 เนี่ยเห็นไหมพี่เบิ้ลก็จะเริ่มต้นจากการเก็บเป้าหมายระยะสั้นก่อนเหมือนกันเลยคือใครที่ยังเริ่มต้นที่จะวางแผนวันนี้ให้เริ่มจากระยะสั้นไปก่อนนะครับแล้ววันหนึ่งที่เราเริ่มมีเงินก้อนค่อยๆทยอยไปค่อยสร้างเป้าหมายใหม่นะเช่นแบบอยากจะเริ่มลงทุนในกองทุนที่หักภาษีได้ด้วยหรืออยากที่จะเริ่มแผนการเก็บออมเพื่ออนาคตในวันที่แบบเราอายุมากขึ้นแล้วค่อยๆทยอยเก็บไปเนะตามเป้าหมายที่ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมาดูค่าใช้จ่ายบ้างสมมติพี่ตีให้เลยว่า ภาษีเนี่ยประเมินไปเลยว่าประมาณเดือนละ500นะครับเดือนละ500เนาะประกันสังคม750ข้อดีของตัวชีทที่พี่แจกให้ตัวนี้เนี่ยก็คือว่าจะเห็นว่าอะไรที่เราจ่ายใส่ในช่องสีเหลืองเนี่ยมันจะขึ้นอัตโนมัติให้เลยนะครับใน12เดือนข้างหน้านะครับแปลว่าค่าใช้จ่ายที่มันคงที่หรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนเนี่ยมันจะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับพี่เบิ้ลมีเช่าบ้านไหมยังไม่มีค่าผ่อนรถยนต์ หนี้บัตรเครดิตมีไหมสมมุติถ้าเกิดเป็นเรื่องของค่ากินค่าใช้พี่แนะนำอย่างนี้เช่นแบบเราซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าซื้อมือถือแล้วผ่อนต่อเดือนประมาณ 1,000 บาทถึงแม้ว่าแต่ผ่านบัตรเครดิตเนอะอันนี้ก็นับเป็นค่าใช้จ่ายคงที่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยผมตั้งบัตรเครดิตใบนี้ขึ้นมาใบหนึ่งสมมติว่าบัตรเครดิตของยี่ห้อ A บัตรเครดิตใบนี้ใช้สำหรับการซื้อ Grab ซื้ออาหารหรือช้อปปิ้งรายเดือนให้มองว่าค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรนะก็จะอยู่ในโซนของสีแดงเข้มนะครับก็จะไปแตกไปเลยว่านี่คือค่าอาหารผ่านบัตรเครดิตใบที่1เราก็ตั้งวงเงินไว้ประมาณ 3,000 บาท สมมติประมาณ 3,000 บาทต่อเดือนพอถึงสิ้นเดือนปุ๊บเราก็จะสบายใจว่าอ๋อฉันเก็บเงินไว้แล้วสำหรับบัตรเครดิตใบนี้เพื่อที่จะจ่ายเงินตอนสิ้นเดือนเห็นไหมอันนี้คือเราสามารถแผนล่วงหน้าได้นะครับประกันมีซื้อไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีโอเคก็ผ่านไปค่าอาหารเดือนหนึ่งกี่บาท
ประมาณ2-3 พันครับ
2-3 พันก็ใส่ไป2-3 พันสมมติ 2,000 บาท ใส่ไปเลยนะไม่ต้องไปซีเรียสว่าเอ้ยมันเป๊ะหรือเปล่าเราแค่ประมาณคร่าวๆเพราะว่าอันนี้คือการทำงบเนาะก็คือเป็นการประเมินค่าใช้จ่ายของตัวเองค่าเดินทางครับก็คือค่าน้ำมัน
ประมาณ4,000
4,000 โอ้อะถ้าเกิดใครใส่ไปเรื่อยๆจะเห็นเริ่มเห็นว่าบรรทัดสุดท้ายคือเงินสดคงเหลือจะเริ่มเห็นว่าเงินสดคงเหลือตอนนี้เราเหลืออยู่กี่บาทซึ่งในของพี่เบิ้ลเหลืออยู่ประมาณ 5,700 ค่าโทรศัพท์
ค่าโทรศัพท์ประมาณ800
800อ่ะใส่ไปซื้อของส่วนใหญ่ซื้อของผงซักฟอกยาสีฟันต่างๆของจุกจิกก็คือเป็นคุณแม่ซื้อ
แม่
หรือว่าเบิ้ลมีจ่ายไหมจ่ายให้คุณแม่ไหม
ไม่มี
ไม่มีถือว่าเป็นสวัสดิการที่บ้านเป็นสวัสดิการที่บ้านอ่ะก็ใส่ไปตามนี้อ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดออกมาไม่เหมือนน้องเบิ้ลไม่เหมือนน้องเบิ้ลคือตอนนี้เบิ้ลน่ะเป็นบวกใช่ป่ะคือต่อเดือนเนี่ยอ่ะตอนนี้ต่อเดือนเนี่ยพี่เบิ้ลเงินเดือน 20,000 มีเงินออม 7,000 ซึ่งถือว่าโอเคนะก็คือเกิน 10% มีค่าใช้จ่ายคงที่อยู่ที่ 1,200 นะครับค่าใช้จ่ายผันแปรอาจจะเยอะนิดนึง 6,800 ทำให้ต่อเดือนเนี่ยเหลือเงินคงเหลือเนี่ยประมาณ 4,900 ก็ถือว่าโอเคนะครับก็คือเป็นบวกแต่ถ้าเกิดเป็นลบทำยังไงฮะสมมติว่าเคสนี้ออกมาแล้วเป็นลบน้องๆคิดว่า choice แรกที่ต้องเลือกตัดระหว่างค่าใช้จ่ายคงที่ค่าใช้จ่ายผันแปรและเงินออมเนี่ยน้องๆจะลดค่าใช้จ่ายก้อนไหนก่อนครับให้เวลา3วิในการคิดครับ3 2 1อ่ะเฉลยนะพี่เฉลยให้ก็คือว่าส่วนแรกที่ต้องพิจารณาก่อนเลยก็คือให้ย้อนกลับมาดูที่รายจ่ายคงที่ฮะถามว่าทำไมสมมุติว่ารายจ่ายคงที่ของน้องหนามากหนามากก็คือเยอะมากนะครับน้องผ่อนบ้านผ่อนคอนโดเดือนละ 6,000 แล้วก็มีค่าใช้จ่ายลดอีก 3,000 บาทต่อเดือนแปลว่าน้องอาจจะดูว่าเฮ้ยผ่อนบัตรเครดิตเนี่ยมันก็ไม่สามารถลดตอนนี้ได้เนอะจะไปจ่ายขั้นต่ำเดี๋ยวโดนดอกเบี้ยอีกไม่เอานะฮะผ่อนรถก็คงยากนะฮะผ่อนบ้านเนี่ยผ่อนบ้านในที่นี้สมมติว่าน้องอยู่สมมติน้องเป็นคนเช่าอยู่นะฮะเราอาจจะเลือกโดยการเปลี่ยนก็ได้คืออาจจะเปลี่ยนจากการเช่าอยู่เดือนละ 6,000 อาจจะไปหาที่พักใหม่ไหมอาจจะเหลือแค่เดือนละ 3,500 อย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะอันนี้คือก้อนแรกครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าออกมาแล้วติดลบจริงๆนะครับให้มาดูที่ก้อนนี้ก่อนนะครับว่าค่าใช้จ่ายคงที่เราเป็นยังไงถัดจากนั้นค่อยมาดูเงินออมครับว่าเฮ้ยหรือว่าเราออมมากไปหรือเปล่านะครับออมมากไปในที่นี้ก็คือว่าสัดส่วนการออมต่อเดือนเนี่ย เราออมเยอะเกินไปแล้วมันรู้สึกเหนื่อยต่อเดือนมากเกินไปเราจะลดเงินออมลงไหมนะครับแต่อย่างแนะนำว่าให้ยังคงมีเงินออมอยู่เนาะอันนี้สำคัญมากนะครับก็คือว่าลงทุนอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนในตัวเองนะครับวันหนึ่งเรามัวแต่จ่ายเงินให้คนอื่นแต่เราไม่ได้จ่ายเงินให้ตัวเองเลยจ่ายให้ตัวเองคือจ่ายเพื่ออนาคตของตัวเองจ่ายเพื่อเก็บเงินเก็บไว้ในกระเป๋าของตัวเองวางแผนเงินของตัวเองอย่าให้มีแต่รายจ่ายเนาะทีนี้อ่ะย้อนกลับมาที่งบรายรับรายจ่ายอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยพี่ได้อธิบายไปแล้วเนอะว่าทำไมถึงต้องทำงบรายรับรายจ่ายนะครับแล้วเราจะบริหารเงินเดือน 1 เดือนของเราเนี่ยยังไงได้บ้างนะครับซึ่งพี่ได้ให้ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็สอนวิธีการกรอกข้อมูลด้วยนะครับก็ลองกลับไปดาวน์โหลดดูนะครับทีนี้สุดท้ายหลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วนะครับพี่อยากให้เราย้อนกลับมาเช็ค Index นะครับพี่เรียกว่า Money Fitness Index นะครับมีทั้งหมด3ตัวฮะลองเช็คดูอันที่1เรื่องของอัตราส่วนความอยู่รอดครับไว้ง่ายๆก็คือว่าเอารายได้มาตั้งเลยหารด้วยไอ้ก้อนข้างหลังเนี่ยเงินออมรายจ่ายคงที่รายจ่ายแปรผันรวมกันแล้วนะครับเรามีรายได้มากกว่ารายจ่ายหรือเปล่านะครับคือถ้าเกิดออกมาแล้วเนี่ยมันมากกว่า1เก่งมากครับ happy แต่ถ้าเกิดออกมาแล้วมันน้อยกว่า1นะครับอย่างที่บอกไปให้ย้อนกลับไปดูครับว่าเราจะจัดการมันยังไงให้สุดท้ายแล้วตัวเลขนี้มันให้ได้มากกว่า1ครับเช่นอาจจะไปลดรายจ่ายคงที่หรือไปลดสัดส่วนการออมเงินลงไหมตัวที่2ครับลองไปเช็คดูว่าเขาเรียกว่าอัตราส่วนเงินออมต่อรายได้ฮะทำยังไงให้มันมีมากกว่า 10% พูดง่ายๆก็คือเหมือนที่พี่บอกเลยว่าเฮ้ยในก้อนของแท่งสีเหลืองเนี่ยหรือว่าเงินออมนะฮะพยายามเก็บให้ได้ 10% นะครับแต่แรกๆใครที่ไม่ไหวนะครับได้ 1% ได้ 5% ก็โอเคและสุดท้ายครับอันนี้คือระวังไว้เลยนะอัตราส่วนในการชำระหนี้ต่อรายได้ครับพูดง่ายๆก็คือว่าเอาเฉพาะส่วนที่เป็นหนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรหนี้รถหนี้บ้านต่างๆก้อนนี้เอาแค่ก้อนนี้เลยนะมาตั้งแล้วหารด้วยรายได้ต่อเดือนของเราเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะถ้าเกิดเป็นหนี้บริโภคทั่วไปก็คือพวกแบบหนี้บัตรเครดิตหนี้ผ่อนของต่างๆเนี่ยไม่ควรที่จะเกิน 30% ของรายได้ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดมีหนี้รถหนี้บ้านเพิ่มขึ้นมาด้วยเขาบอกว่ารวมกันแล้วขอได้ไหมอย่าเกิน 50% ได้ไหมคือถ้าเกิดใครเกิน 50 นี่คือแบบไม่ไหวแล้วนะ ก็ให้เช็คตัวเองดูเนาะว่าหลังจากที่ทำงบรายรับรายจ่ายมาแล้ว3อัตราส่วนนี้เป็นยังไงนะครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพการเงิน happy ดีๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับพี่แกปเปอร์ขอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe ใน YouTube ให้พี่แก๊ปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย